สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาพบกับช่อง โอมมินิไบค์ Channel อีกเช่นเคยนะคะสำหรับเพื่อนๆนะคะที่ขับรถกอริลล่าอยู่นะคะ เคยเจอปัญหาพวกนี้บ้างไหมคะ เวลาเหยียบคลัตช์หรือว่ากำคลัตช์นะคะ จะมีเสียงเสียงดังขึ้นมานะคะ เราจะมีวิธีแก้ไขกันอย่างไรนะคะ ไปรับชมกันเลยค่ะ
สวัสดีครับเพื่อนๆเพจโอมมินิไบค์ทุกท่านนะครับคลิปที่แล้วนะครับผมเคยมาพูดเรื่องการตั้งคลัตช์แล้วนะครับวันนี้นะฮะผมก็จะมาแนะนำนะครับ วิธีเปลี่ยนลูกปืนคลัตช์นะครับ ลูกปืนคลัตช์นะครับทำไมเราถึงต้องเปลี่ยนนะครับเราสมควรที่ต้องเปลี่ยนตอนไหนนะครับเราให้ไปสังเกตนะครับเวลาเราเข้าเกียร์นะครับหรือเวลาเรากดคลัตช์นะครับไม่ว่าจะเป็นคลัตช์เท้านะครับหรือว่าคลัตช์มือนะครับถ้าเรากำคลัตช์หรือเรากดคลัตช์เหยียบคลัตช์เข้าไปแล้วนะครับมันมีเสียงนะครับเสียงเป็นไงนะครับเดี๋ยวลองไปดูนะครับเดี๋ยวผมจะมีตัวอย่างให้ดูนะครับเดี๋ยวความ เดี๋ยวผมนะครับก็จะมา ทำให้ดูนะครับว่าเสียงลูกปืนคลัตช์นะครับลูกปืนคลัตช์หลวมลูกปืนคลัตช์คอมันเป็นเสียงแบบไหนนะครับฟังดูเลยนะครับ เวลาเราเหยียบคลัตช์นะครับ นี่นะครับอาการลูกปืนคลัตช์หลวมนะครับโอเคครับทีนี้เราจะมาพูดถึงวิธีการเปลี่ยนลูกปืนลูกปืนกดคลัตช์นะครับ ขั้นแรกนะครับให้เพื่อนๆนะครับถ่ายน้ำมันเครื่องของรถเพื่อนๆออกก่อนนะครับถ่ายน้ำมันเครื่องก็ข้างใต้เครื่องนะครับถ่ายน้ำมันเครื่องออกก่อนเลยนะฮะ แล้วขั้นที่สองนะครับให้เพื่อนๆมาคลายน็อตพักเท้านะครับคลายให้หลวมนะครับให้มี จังหวะ ให้มันสามารถที่จะดึงฝาคลัตช์ตัวนี้ออกมาได้นะครับพักเท้ามันจะอยู่ติดตรงช่วงนี้นะครับติดตรงช่วงช่วงนี้นะครับคลายพักเท้าออกมา เกือบสุดนะครับแต่ไม่ต้องให้น็อตมันหลุดเลยนะครับพอคลายเสร็จแล้วนะครับให้เพื่อนๆมาขันน็อตนะครับแปดตัวนะครับน็อตฝาคลัตช์แปดตัวนะครับ พอถอดออกมาแล้วนะครับเพื่อนๆก็ค่อยๆโยกออกมาแบบนี้นะครับ หรือถ้ามันออกมาไม่ได้นะครับให้เพื่อนๆนะครับมาตอกตรงนี้ หาเหล็กยาวๆนะครับมาตอกตรงนี้ออกเบาๆนะครับแล้วฝาคลัตช์มันก็จะออกมาเองนะครับอ่าพอเราถอดฝาคลัตช์มาแล้วนะครับเราก็จะมาเจอชุดนี้นะครับ ปกตินะครับตรงนี้มันจะมีแผ่นกดคลัตช์อยู่นะครับสวมอยู่ตรงนี้ให้เราถอดออกก่อนนะครับ มันแค่สวมไปเฉยๆนะครับเราดึงออกมาเลยนะครับ แล้วทีนี้เราจะมาเจอนะครับตัวนี้นะครับ อ่าตัวนี้ก็คือลูกปืนกดคลัตช์นะครับ นี่นี่นะครับนี่นี่นะครับ ปกตินะครับถ้ามันจะมีเสียงนะครับเวลาเราเหยียบคลัตช์นะครับหรือเวลาเรากำคลัตช์นะครับตัวนี้นะครับลูกปืนตัวนี้มันจะหลวมนะครับมันจะคอนมันคอนยังไงนะครับ อันนี้เป็นลูกปืนตัวใหม่นะครับนี่นะครับ ลูกปืนตัวใหม่ถ้าเป็นลูกปืนที่มันหลวมนะครับตัวข้างในนี้นะครับมันจะสามารถที่จะโยกได้นะครับ ตัวนี้นะครับตัวนี้ มันจะโยกได้นะครับพอมันโยกได้นะครับเวลาเรากดคลัตช์ไปนะครับมันจะมีเสียงนะครับ เสียงมันจะดังหรือว่ามันจะเบานะครับมันก็แล้วแต่ที่ว่ามันจะโยกได้มากหรือโยกได้น้อยนะครับบางกรณีลูกปืนแตกเลยก็มีนะครับ แตกเลยที่เสียงดังลั่นเลยครับเวลาเรากดคลัตช์นะครับหรือเวลาเรากำคลัตช์นะครับ นี่นะครับลูกปืนตัวนี้เลยเจ้าปัญหานะครับทีนี้เราจะเอาลูกปืนไหนมาเปลี่ยนนะครับให้เราถือนะครับ หรือว่าจำไว้ก็ได้นะครับลูกปืนกดคลัตช์ลูกปืนเบอร์ หกพัน นะครับนี่ยี่ห้อนี้เลยนะครับ ลูกปืนกดคลัตช์เบอร์ หกพัน นะครับ วิธีเปลี่ยนก็ง่ายมากนะครับถอดตัวเก่าออกนะครับ ตัวเก่าถอดออกเลยโบ๊ะอย่างนี้นะครับแล้วก็ใส่ตัวใหม่เข้าไปแค่นี้นะครับแล้วก็ประกอบกลับไปเหมือนเดิมนะครับแค่นี้รถของท่านก็จะ วิ่งฉิวเลยนะครับเสียงคลัตช์ไม่มีมากวนใจแน่นอนนะครับ โอเคครับวันนี้ก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับคลิปหน้านะครับถ้าผมมีอะไรแบบเด็ดๆนะครับผมก็จะมาลงไว้ในเพจ YouTube นะครับในช่อง YouTube โอมมินิไบค์ Channel นะครับให้เพื่อนๆได้ชมกันอีกนะครับสวัสดีครับ
ค่ะวันนี้นะคะก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะสำหรับเพื่อนๆนะคะที่รู้ปัญหาแล้ว กรณีที่เพื่อนๆไม่มีเครื่องมือทำเองนะคะก็สามารถซื้อลูกปืนกดคลัตช์นะคะไปให้ช่างเปลี่ยนได้เลยนะคะ ค่ะเพื่อที่จะไม่ให้ช่างหลอกนะคะหรือว่าฟันหัวแตกนะคะวันนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะกดกระดิ่งนะคะเผื่อเรามีคลิปดีๆมานำเสนออีกนะคะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะบ๊ายบาย